คุยกันกับคุณภาดลวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากหยวนต้าและคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากโนมุระพัฒนสิน Analyst Battle วันนี้ทั้งสองท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพรว สวัสดีครับคุณอั้นครับผม
ครับ สวัสดีคุณแพรวนะครับ คุณเอ็ดดี้ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้าเรื่องเลยเพราะเกริ่นมาตั้งแต่เปิดรายการและเพราะขอถามคุณอั้นก่อนแล้วการถามแบบบ้านๆตรงไปตรงมาทำไมตลาดดูไม่กลัวไม่กลัวโควิดเลยอะคะมันมันเพราะอะไรอะคะ
ครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตั้งในช่วงเดียวกันคือเดือนมกราปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์มันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคือรอบที่แล้วเนี่ยยังไม่มีวัคซีนนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยณปัจจุบันมีวัคซีนอย่างน้อย
ค่ะ
ห้าถึงหก ตัวละที่เริ่มทยอยฉีดให้กับประชากรทั่วโลก เพราะฉะนั้น เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้กังวลมากนัก เพราะว่าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะมีทางออกในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ตลาดเคลื่อนไหวในในทิศทางที่แตกต่างกับปีที่แล้วโดยสิ้นเชิงครับ
อืมงั้นมาถามถามพี่เอสถามแบบนี้คือแน่นอนว่าตอนนี้มีวัคซีนแล้วแต่วัคซีนบางบริษัทก็อาจจะไม่ได้มีการรับรองผลที่ชัดเจนรวมไปถึงการระบาดของโรคมันก็เริ่มมีการกลายสายพันธุ์ที่มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมันมีโอกาสไหมที่จะเดินทางไปถึงจุดที่มันแบบ control ไม่ได้แล้วตลาดจะกลับมากลัวอีกหรือมันจะมีมันณตอนนี้มันเปราะบางแล้วหรือยังการขึ้นมารอบนี้เอาคำถามแบบนี้ดีกว่าพี่พี่เอสมองยังไงคะ
ครับ จริงๆก็ต้องต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการการแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันทำให้ ภาพของตัวความเสียหายเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันลึกกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่ แล้วก็ ในแต่ละตัว รัฐบาลแต่ละประเทศเองเนี่ยนะครับ มีเงินสำหรับการเยียวยานะครับ หรือว่าสภาพคล่องเพียงพอที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจไหมนะครับ ซึ่งอย่างที่คุณคุณพาดลหรือคุณอั้นพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าณจุดปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันแตกต่างนะครับกับช่วง
ค่ะ
มีนา เราเห็นตัวเชื้อมันกลายพันธุ์เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าตัววัคซีนใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ประสิทธิภาพมันอาจจะลดลงเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นกระบวนการปกตินะครับในการพัฒนาวัคซีนนะครับที่จะต้องค่อยๆพัฒนาให้ครอบคลุมทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าณจุดปัจจุบันเองเนี่ยเราวัคซีนบางตัวมาใช้เริ่มมีการทดลองนะครับว่าสายพันธุ์อังกฤษเองสายพันธุ์ ในอเมริกาใต้เองเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะป้องกันได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจุดปัจจุบันเองต้องบอกว่า
ค่ะ
มันน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะของการฟื้นฟูนะครับใกล้ๆช่วง ก่อน pre covid สิบเก้า แน่ๆนะครับนั่นเป็นที่มาว่าการลงทุนของโลกตอนนี้เขามองกันไปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจโลกโดยส่วนใหญ่นะครับจะกลับสู่ภาวะ ปกติหรือว่าใกล้เคียงกับ pre covid สิบเก้า ได้นะครับเราเห็นภาพของตัวกระแสเงินนะครับเริ่มพลิกกลับเข้ามาในส่วนตลาดหุ้นนะครับหลังจากที่ในภาพรวมการลงทุนโลกเองเนี่ยเขาขายหุ้นนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เนี่ยออกไปต่อเนื่องเลยตอนนี้เริ่มเห็นการดึงเงินออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เริ่มกระจายเข้าตัวตลาดหุ้นมากแล้วนะครับผม
โอ้เพิ่งวันที่ สิบเอ็ด มกราคมสองหนึ่ง คือแต่คือมองไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง แล้วตอนนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับคือนักลงทุนเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันจะมีหลายกลุ่มหลายประเภทด้วยกันนะครับ เอ่อตัวเลขที่ผมบอกว่าเงินเนี่ยมันออกจากตัว equity นะมาสามปีแล้วตั้งปี สองพันสิบแปดเพราะว่าคนในส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าเศรษฐกิจจริงของโลกเนี่ยมันพีคไปตั้งปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด แม้เราเห็นตัวตลาดหุ้นมันขึ้นก็ตามนะครับงั้นเม็ดเงินนะครับหลักเนี่ยจะเข้าในส่วนตัวพันธบัตรเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าหุ้นเลยนะครับจนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็ยิ่งเป็นการเร่งขายหุ้นนะครับแล้วก็เข้าพันธบัตรเร่งขึ้นแต่ในจุดปัจจุบันเองพอมีการเข้ามาของวัคซีนเองนะครับความเชื่อมั่นของทุนระยะยาวยังเริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจเนี่ยต้องฟื้นฟูเข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับงั้นเงินระยะยาวเนี่ยมันจะเริ่มมีการไหลออกจากพันธบัตรแล้วก็จะเริ่มกลับมาซื้อหุ้นซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรอบใหญ่ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อ
ซึ่งเอเชียก็เป็นเป้าของการลงทุนซึ่งเราคงตามดูต่อนะครับสิ่งสำคัญคือเราจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนเองเนี่ยเศรษฐกิจเราฟื้นตัวเร็วหรือเปล่าถ้าเร็วเนี่ยนะครับเงินฟันฟลอที่เข้ามาก็จะสอดรับนะครับกับภาพจากพื้นฐานแต่ถ้าเกิดฟื้นตัวช้ามากเกินไปก็อาจจะมีช่วงที่ตลาดจะต้องรอปัจจัยพื้นฐานเหมือนกันครับผม
ืม ค่ะ ค่ะ งั้นถามต่อเลย เอาเป็นว่าเราเราคุยกันมาเราพอเห็นทางแล้วว่า fund flow ในในภาพตอนนี้ก่อนมันมันชนะความกลัวโควิดได้แหละ แล้วมันก็มาแบบมหาศาลด้วย แนวโน้มจะเข้ามาในเอเชียจะเข้ามาไทยมากด้วย ประเด็นคือจะมามาที่ไหนมาในกลุ่มไหนเขาเขามองยังไง ถ้าถ้าตอนนี้เรามองจากภาพสะท้อนของคนที่จะเอา flow เข้ามาเนี่ยค่ะ
ครับก็ในข่าวของตัวนโยบายของโจไบเดนด้วยแล้วกันนะครับเป็น Blue Wave อันนี้ก็ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมเอเชียเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับภาพของตัวอุตสาหกรรม
ค่ะ
อี วี นะครับพวก Data พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์พวกนี้ก็คงไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เขามองเอเชียเป็นภาพหลักอยู่แล้วก็คงเป็นเรื่องเอ่อ
ค่ะ
sector ที่เป็นเอ่ออิงกับวัฏจักรนะครับกลุ่มไหนที่ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจก็จะมีการ allocate เงินเข้ามาโดยเฉพาะกลุ่มที่ราคาหุ้นยังปรับตัวขึ้นไม่เยอะหรือว่า valuation ยังถูกอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่พวก long only เริ่มมีการปรับ position เข้ามาเพียงแต่ว่าภาพหลักก็อย่างที่ผมเรียนไปว่า ภาพของตัวหุ้น ภายในประเทศหลายๆตัวของไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้เงินมีโอกาสเข้าไหมเข้านะครับแต่ว่าอะไรขับเคลื่อนให้หุ้นขึ้นเร็วๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอการฟื้นตัวของ ทิศทางผลประกอบการด้วยนะครับซึ่งในส่วนใหญ่ก็คงต้องรอการควบคุมโควิด สิบเก้า นั่นแหละนะครับในบ้านเราครับผม
ค่ะ แล้วคุณคุณอั้นมองเรื่องนี้ยังไงคะ flow กับการในการเข้ามาของ flow รอบนี้เนี่ยเขาเขาจะกระจายไปไหนยังไง
ครับเรามองที่ทางเดียวกับคุณเอสนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถูกขายสุทธิมาสี่ปีติดต่อกันแล้วนะปีนี้
ค่ะ
น่าจะเป็นปีที่ต่างชาติกลับเข้ามาซื้อสุทธิอย่างโดดเด่นนะครับแน่นอนว่าการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ index เนี่ยต้องเป็นต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับว่าถ้าหากว่าพลิกกลับมาแข็งค่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเห็นแรงขายทำกำไรตลาดหุ้นทั่วโลกได้นะอย่างไรก็ตามสำหรับ sector ที่คาดว่าจะโดดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของธนาคารนะครับเนื่องจากคาดการณ์ถึงผลประกอบการที่จะฟื้นตัว ได้ดีในปีนี้รวมทั้งปีหน้านะครับนะครับการตั้งสำรองค่อนข้างเยอะนะกลุ่มนี้ให้เงินปันผลอยู่ในระดับที่น่าสนใจคือแบงก์ใหญ่เนี่ยสักประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบงก์เล็กสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิง valuation เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ค่อนข้างถูกนะเทรดที่ประมาณ ศูนย์จุดหก book ส่วนแบงก์เล็กเนี่ยสักประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นถ้าต่างชาติกลับเข้ามาเนี่ยทางเอ่อทางผมเนี่ยคิดว่ากลุ่มแบงก์น่าจะเด่นสุดอันดับที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่น่าจะเด่นตามมาเนี่ยแน่นอนว่าคิดถึงประเทศไทยเนี่ยเราก็มีจุดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวกับ
ค่ะ
การเป็น ศูนย์กลางของการให้บริการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นอีกสองกลุ่มที่จะเด่นตามมาเนี่ยแน่นอนกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเป็นสองกลุ่มที่ต่างชาติมองในแง่ของจุดเด่นของประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะหาจังหวะเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มดังกล่าวเพราะฉะนั้นสามกลุ่มเด่นแบงค์นะฮะกลุ่มของท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้ดีในปีสองห้าหกสี่ครับ
อืมแต่ว่าระยะสั้นๆมันก็อาจจะผันผวนตามข่าวตามเหตุปัจจัยแบบนี้ไหมคะคุณอั้น
ใช่ครับผมคิดว่ามีโอกาสที่จะผันผวนนะเพราะว่าอย่างตัว
อืม
dollar index เนี่ยช่วงนี้แข็งค่าขึ้นมาเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าเริ่มเห็นความผันผวนในสินทรัพย์เสี่ยงละคืออย่างทองคำเนี่ยลงแรงนะครับคือเวลามีสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยใดๆที่เคลื่อนไหวรุนแรงผิดปกติเนี่ยแต่ใช้นักลงทุนเริ่มจับตาละว่าสุดท้ายแล้วแรงกระเพื่อมของการขายสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์อื่นๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นณระดับ
ค่ะ ค่ะ อืม
SET Index ปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆหนึ่งห้าห้าศูนย์เนี่ยอยากจะให้ขายทำกำไรออกไปสักบางส่วนนะครับเพราะเราเชื่อว่าสัปดาห์หน้าที่คุณโจไบเดนจะขึ้นรับตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน sell on fact ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งเนี่ยรู้ผลมาคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่า
อืม
honeymoon period มันเริ่มนับตั้งแต่ช่วงที่ ทราบผลการเลือกตั้งแล้วครับ
อืมโอเคคุณอั้นให้ธนาคารให้โรงแรมให้โรงพยาบาลพี่เอสล่ะคะ
ครับ จริงๆก็ก็มองให้กันนะครับว่าถ้าเกิดเลือกยาวๆหน่อยนะครับ เพราะปลายปีเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ การท่องเที่ยวก็น่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวสักประมาณไตรมาสสี่นะครับงั้นใครที่รับความเสี่ยงความผันผวนได้เนี่ยก็อาจจะมองพวกกลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็โรงพยาบาล ซึ่งน่าจะเป็น sector ที่ผมคิดว่าโดดเด่นมากๆในช่วงครึ่งหลังนะครับ โดยภาพรวมยังมองเหมือนเดิมนะครับ ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยจะเด่นกว่าครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งแรกเองถ้าถามว่า dynamic ของตลาดเองเนี่ยเขาจะเทรดอะไรขึ้นไปก่อนก็คงเป็นพวกหุ้นที่ผมพูดไปในช่วงแรกนะครับ
ค่ะ
ว่าหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกชิ้นส่วนนะครับ พวกโภคภัณฑ์ซึ่งพวกนี้นะครับมีโอกาสที่เห็นผลการในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยฟื้นตัวเร็วกว่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม time frame จากวันนี้นะครับจนถึง พิธีสาบานตนของโจไบเดนเมื่อกี้คุณนั่นพูดไปแล้วว่าระวัง sell on fact นะครับ อีกเรื่องนึงต้องระวังนะครับ ที่ตลาดโลกเขากังวลกันคือเก้าวันอันตรายนะครับ
อืม
ว่าก่อนที่คุณทรัมป์เองเนี่ยนะครับ จะลงตำแหน่งเนี่ยเขาอาจจะเอาเรื่องตัวนโยบายการเมืองประเทศมาใช้นะครับ กับตัวประเทศอื่นๆได้เหมือนกันนะครับซึ่งนี้ก็เป็นความเสี่ยงระยะสั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจบตรงนี้ไปเนี่ยตลาดอาจจะเริ่มมีการพักฐานลงมานะครับ แล้วก็ อาจจะย้ำเตือนนักลงทุนนิดนึงว่า มาตรการของภาครัฐนะครับของตัวตลาดหลักทรัพย์นะครับอาจจะต้องตามดูนิดนึงเรื่องตัวควบคุมหุ้น
ค่ะ
free float นะครับต่ำ
อ่า
ก็อาจจะเป็นอะไรที่กดดันในแง่ sentiment การลงทุนได้ในตอนนี้ครับผม
ค่ะ สุดท้ายของสุดท้ายแล้ว แน่นอนว่าธีมตอนนี้ fund flow มันยังเอื้อต่อภาพการลงทุนอีก รอบนี้ประเมินว่าจะเข้าถึงเมื่อไหร่คะ
เอ่อผมขอตอบก่อนเลยครับผมมองสองปีข้างหน้าเป็นการกลับ
<laughs>
position เข้ามาซื้อสุทธิเลยนะครับ
สองปี
ผมคาดหวังประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่คาดหวังประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของที่เขาขายออกไปนะครับประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านในช่วงสองปีข้างหน้าในส่วนตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสเพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เข้าเร็วนะครับเพื่อให้เข้ามาต่อเนื่องแล้วกันครับผม
ค่ะ มีชิงตอบก่อนด้วยอ่ะคุณอั้นแล้วค่ะ
ครับคือต้องบอกว่ามองคล้ายๆกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่ต่างชาติน่าจะกลับมาเน็ตซื้อสุทธิแล้วนะครับเพราะว่าขายไปสี่ปีแล้วนะนะครับถ้าดูทางสถิติเนี่ยต่างชาติก็ไม่เคยขายติดต่อกันห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นปีที่ต่างชาติกลับเข้ามาซื้อแต่อย่างไรก็ตามเราประเมินว่าหนึ่งต้องดูระดับดัชนีประกอบด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดูภาพตลาดปีนี้เนี่ยอาจจะมองต่างกับคุณเอสนิดนึงคือทางเราเนี่ยมองว่าครึ่งแรกน่าจะเด่นกว่าครึ่งหลังนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
แน่นอนว่าครึ่งหลังเนี่ยถ้าตลาดหุ้นทั่วโลก ปรับตัวขึ้นมาสูงเนี่ย ทีนี้การประชุมธนาคารกลางสหรัฐจะมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าขนาดตัว
อืม
balance sheet ปัจจุบันของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับตัวการก่อหนี้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าช่วงครึ่งปีแรกตลาดหุ้นทั่วโลกแรลลี่เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยถ้าเฟดส่งสัญญาณในการดูดซับสภาพคล่องออกเนี่ยตลาดหุ้นมันจะมีความผันผวนมากกว่าครึ่งแรกเพราะฉะนั้นทั้งปีคือมองมองเป็นไต่ขึ้นแต่เราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
จังหวะที่ดีเนี่ยครึ่งแรกดูแล้วน่าจะเล่นง่ายกว่าครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าการประชุมธนาคารกลางสหรัฐแต่ละครั้งเนี่ยส่งสัญญาณนิดๆหน่อยๆอะไรก็ตามไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยหรือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยตลาดหุ้นจะผันผวนมากเป็นพิเศษในครึ่งปีหลังครับ
อืม โอเคได้ค่ะ วันนี้สนุกมากนะคะ มีการช่วงชิงการตอบก่อนกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยทั้งเอแล้วก็ทั้งคุณอั้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ